นัยยะของพระธรรมเทศนา ที่เราได้สดับพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต เกี่ยวกับเรื่องความเห็น ซึ่งมีมาแต่ก่อน หมายถึงก่อนที่พระพุทธเจ้า จะมาตรัสรู้ จะมี เหล่านักปราชญ์บัณฑิตที่ยกย่อง เทิดทูนเชิดชูกัน เกี่ยวกับความเห็น ถึงขั้นบางที่บางแห่งก็ยกมา สัมมนา ยกมาโต้วาทะ เพื่อที่จะหาคำมาหักล้าง ของกันและกัน <coughs> แต่ว่าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีจุดจบ มันเหมือนกับเรื่องของมงคล ที่ว่า <coughs> บางกลุ่มก็ว่า <coughs> รูปที่เห็นเป็นมงคล <coughs> บางกลุ่มก็ว่าเสียงที่ได้ยินเป็นมงคล บางกลุ่มก็ว่า สิ่งที่รับรู้ ว่าดีว่าชอบใจ นั่นแหละเป็นมงคล ก็เถียงกันใครมีคารมมาก มีวาทะดี ก็ให้คะแนน กับคนคนนั้น อีกคนที่ไม่มีวาทะไม่มีโวหาร ก็ยอม แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่ายอมเป็นศิษย์ยอมเป็นอาจารย์ ยอมเป็น ยกตนเองขึ้นเป็น ลูกศิษย์ลูกหา แต่กลับไปหาวิธีการอีกเพื่อที่จะ มีความ รู้โวหาร มาเพื่อมาโต้ตอบซึ่งกันและกัน <coughs> จึงกล่าวได้ว่า หาข้อยุติมิได้เลย วนอยู่นี่แหละ วนอยู่ในโลกนี้อันนี้อย่างหนึ่ง นะวนอยู่ในความเห็นเหล่านี้ หาทางออกไม่ได้ หรือเรียกว่าวนอยู่ในวัฏสงสารนี้ เข้าใจในสิ่งที่ มันเกิดมันเสื่อมมันดับ ว่าเป็นสิ่งที่ตนเองเข้าใจถูก จริงๆเรื่องเหล่านี้ลุกลามไปถึงนู่นนะ ถึงพรหมโลกนะ ที่เข้าใจผิด ว่าสิ่งนี้เที่ยงว่าสิ่งนี้ไม่เที่ยง ท่านได้เรียกว่าความเห็น สัสสตทิฏฐิ เห็นว่าเที่ยง นัตถิกะทิฏฐิ เห็นว่าไม่มีอะไรเลย อเหตุกะทิฏฐิ เห็นว่าไม่มีเหตุไม่มีผลอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นเกิดขึ้นลอยๆมันจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเองไม่มีใคร ไปปรุงไปแต่ง มันจะดับก็ดับเองบาปไม่มีบุญไม่มี บางประเภทก็เห็นว่าบาปมีบุญมี บางประเภทก็ยึดติดเลยว่าเกิดเป็นคนก็เป็นคนอยู่อย่างนี้แหละ เป็นคนดี ตามความเข้าใจก็ดีเช่นนี้ ที่จัดแยกออกเป็นวรรณะ เป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นกษัตริย์ตลอดไปเป็นพราหมณ์ก็เป็นพราหมณ์ตลอดไป ทุกภพทุกชาติ เป็นสูตรเป็นจันทาน เป็นแพทย์ ก็เป็นเช่นนี้ทุกภพทุกชาติเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรก็เป็นเช่นนั้นอยู่เช่นนั้นไม่ยอมเปลี่ยน จนถึงขั้นข่มกันนะ ข่มกันแล้วก็ยอมรับด้วย เช่นพวกจันทานนี่ถูกข่ม และจันทานเองก็ยอมรับ ในความที่ตนเองเป็น พวกสูตรพวกแพทย์ก็เหมือนกันก็ยอมรับ ไม่มีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนว่า จิต มันพัฒนาได้ คนที่เกิดมาในโลกนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาได้ จากคนโง่ไปเป็นคนฉลาดได้ ทำโน่นทำนี่ได้ ก็เลยกลายเป็นความคิดถูกควบคุม และตนเองก็ยอมรับ ลักษณะนี้แหละเป็นลักษณะที่น่ากลัวนะ <coughs> คำว่าน่ากลัวคือเราเอามาเปรียบเทียบกับ คนในยุคปัจจุบันนี้ ที่ยอมรับ กับสถานภาพของตนว่าเป็นคนไม่มีบุญไม่มีวาสนาไม่มีความสามารถ ในการที่จะพัฒนา จิตใจของตนเองฐานะของตนเองความรู้ของตนเอง ซึ่งทั้งที่ มีสิทธิ์ที่จะทำได้ที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ ขวางกั้น ความคิดนั่นแหละความคิดเห็นนั่นแหละขวางกั้น แนวทางของตนเอง เหมือนกับบาง คนบางท่านเข้าใจว่ามรรคผลนิพพานไม่มีแล้วสมัยนี้ ไม่ต้องไปภาวนาไม่ต้องไปเดินจงกรมมันหรอก ไม่ต้องไปประพฤติปฏิบัติ <coughs> มรรคผลนิพพานมันหมดแล้วเนี่ย เพียงก็สวรรค์ไม่มีนรกไม่มี ถึงขนาดนั้น ถ้าบาปมันมีจริงก็ แสดงตนแสดงตัวให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างสิ หรือว่า พูดถึงขนาดว่าไม่เห็นมันจะ ขี่ช้างขี่ม้ามาให้ดูเลยพญามารหรือบาปเนี่ย ถึงขนาดนั้นนะ <coughs> ก็เลยไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรมทำสิ่งเหล่านั้นได้ โดยความสมัครใจด้วยความเต็มใจก็มีเยอะแยะ อย่างสงสัยก็มีเยอะแยะ ใช่หรือไม่ใช่ก็มีเยอะแยะ อันนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน เขมสรณะคมนะ ปริธีปิคาถาเนี่ย ที่ว่าบหุงเวสรนังยันติ ปปตานิวนานิจะ อารามรุขเจตายานิมนุสาพยตัชชิตา มนุษย์ทุกประเภท <coughs> ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์เป็นปุถุชนนี่ ไม่มีแหละใครที่ว่าไม่เคยกลัว แต่ตอนไม่กลัวก็คุยได้แหละ แต่พอภัยอันนั้นเข้ามาถึงแล้วกลัวเป็นไปได้ทั้งนั้น ปัจจุบันแข็งแรง มีบริษัทบริวาร ทรัพย์สินเงินทองเข้าของมากมายก็อาจจะคิดว่าไม่น่ากลัว ให้มันเกิดขึ้นเลย น้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือว่าใครจะมาทำร้ายยินดี พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะต้านทาน แต่ถ้าหากว่า ภัยอันนั้น ประชิดตัวเข้ามาเช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นไหม ความตายนี่ที่น่ากลัวที่สุด พอความตายเข้ามาประชิดนั่นแหละทีนี้ อะไรอะไรก็ไม่มีความหมายแล้วนะ เงินทองของไม่มีความหมายเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่ว่าคุยว่ามีว่าเก่ง ไม่มีความหมายแล้วนะ ทีนี้กลัวตายแล้วทีนี้พอตายเข้ามากลัวตายแล้ว วิ่งหาหมอหมอก็ไม่มี หายายาก็ไม่มีทำไงทีนี้ ไม่มีที่พึ่งแล้ว เห็นอะไรก็พึ่งเอานะทั้งนั้นแหละ เห็นอะไรก็พึ่งทั้งนั้นแล้วยิ่งมีคนแนะนำใกล้ๆก็ยิ่งชอบยิ่งไปง่าย รักษาไม่หายทำไงเอา ทำพิธีนี้สิทำพิธีนั่นสิเอา ไหว้ตรงนั้นไหว้ตรงนี้นี่แหละคือความกลัวเกิดขึ้น ก็เลยถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ ว่าเป็นสรณะบางคนก็ถึงภูเขาเป็นสรณะถึงต้นไม้เป็นสรณะ ถึงน้ำเป็นสรณะที่พึ่ง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองเนี่ยมันต้องมีอะไรบันดลบันดาลและ เพราะว่าหาสาเหตุคิดหาเหตุไม่เจอแล้วนี่ ก็ต้องยกไปให้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ตนเองก็ให้หาคำตัดสินไม่ได้ เพราะตนเอง ก็ไม่มีภูมิปัญญา อย่างนั้นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงมองถึงสภาพของมวลมนุษยชาติที่เกิดมาในโลกนี้ ที่ขาดที่พึ่ง คนมีความเห็นเช่นนั้นเช่นนี้ก็ว่ากันไปตามความเห็นนั่นแหละ แต่คนนั้นมี ความเห็นน่าเชื่อถือมีฐานะน่าเชื่อถือ มีตำแหน่งน่าเชื่อถือก็เอามาเป็นพยาน มาเป็นหลักฐานมาอ้างกันว่าคนนั้นก็เป็นเช่นนั้นคนนี้ก็เป็นเช่นนี้เพราะเขาทำอย่างนี้ คนนี้เป็นเช่นนั้นเพราะเขาทำอย่างนั้น ก็เชื่อกันไป พอทำแล้วไม่ได้ผลเอาไปทำอย่างคนโน้นว่าไปอีกแล้ว พูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าเป็น หาคนร้อยคนแนะนำก็ ร้อยวิธี แนะนำร้อยวิธี เหมือนกับคนเป็นไข้ไปหายาเนี่ย ตรงนั้นดีตรงนี้ดี ไปมามันหายเอง ก็เลยไม่รู้ว่ายาอันไหนมันดี มันอย่างที่พระพุทธเจ้าว่า โรคบางอย่างรักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย โรคบางอย่างรักษาก็ไม่หายไม่รักษาก็ไม่หาย มันหมายความว่าอย่างไร นั่นทุกอย่างมันมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมัน เราก็เลยไม่มองย้อนเข้ามาหาถึงเหตุถึงผลอยู่ในตัวของเรา พอไม่เห็นเหตุไม่เห็นผล ไม่รู้จักเหตุไม่รู้จักผล ชี้ออกแต่ข้างนอกชี้ออกแต่ข้างนอก ไม่มองเข้ามาหาดูตัวเองว่าโอ้เราเกิดมาใช้กรรมนะ กรรมสโกมหิมีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโท มีกรรมเป็นผู้เผ่าพันธุ์เป็นทายาท เป็นที่พึ่ง เป็นผู้รับมรดกของกรรมนั้น ทุกอย่าง ตัวเรานี่แหละเป็นจุด เหตุ ก่อให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นว่าดีเกิดขึ้นก็เพราะตัวเราชั่วเกิดขึ้นก็เพราะตัวเราไม่ใช่ผู้อื่นเลย พอไปชี้ไปผู้อื่นบางทีคนอื่นไม่รู้เรื่องอ่ะ <coughs> ไปโทษคนอื่นอีกทั้งที่คนอื่นก็ไม่รู้เรื่อง ก็เลยกลายเป็นกล่าวตู่ สิ่งนั้นสิ่งนี้กล่าวตู่คนนั้นคนนี้ ไปแล้วทีนี้ทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานชัดเจนก็กล่าวตู่ไปแล้วคนนั้นทำคนนี้ทำ เมื่อเนี่ยไม่ หมอภาวะยังไงก็ว่าไปตามหมอ หมอดูภาวะก็ว่าไปหมอดูหมอเดาว่ายังไงก็ว่าไปหมอเดาหมอทรงว่ายังไงก็ไปกับหมอทรง กลายเป็นอย่างนั้นไปนี่ความเห็นนี่น่ากลัวมาก หลายๆความเห็น ฉะนั้นพุทธเจ้าจึง ตัดเป็น ข้อธรรมต้นๆที่ว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นชอบนี่ ข้อแรกเลยใน อริยมรรคแปด แต่ความเห็นชอบไม่เกิดขึ้นยังไงก็คุยกันยาก แนะนำกันยากแหละ แต่ความเห็นชอบสูงสุดของความเห็นชอบคืออะไร ท่านกล่าวไว้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นคือจุดสูงสุดแต่ที่โดดเด่นมากก็คือทุกข์นั่นแหละ พอเห็นทุกข์แล้วไม่สาวหาเหตุของทุกข์ เมื่อไม่เห็นเหตุของทุกข์ก็แก้ทุกข์ไม่ได้ แก้ยังไงก็ไม่ถูกจุดถ้าหาเหตุไม่ได้ เหมือนเขารักษาโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่บรรเทามีแต่บรรเทา ถ้าไม่รู้จักเหตุของมัน เหตุมันมาจากไหน กว่ามันจะมาเกิดเป็นผลมันไม่ใช่ว่า ทำปุ๊บเกิดปั๊บ มันมาตั้งแต่ เป็นปีเป็นเดือน เป็นเดือนเป็นปี เหตุบางอย่างเป็นภพเป็นชาติโน่นเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะ บางเหตุบางอย่างนับภพนับชาติกันเลยตั้งแต่ชาติไหน กับไหนเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ว่ามันไม่ใช่เกิดขึ้นในปัจจุบันพระพุทธเจ้าเกิดมาในพระชาติปัจจุบันนี่ไม่ได้ ให้ทานรักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา เหมือนกับพวกเรานี่ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะ ฐานะทรัพย์สินเงินทองข้าวของบริษัทบริวารสติปัญญามันเป็นเรื่องของเรื่องที่เคยสั่งสมมานับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ถ้วน ไม่ใช่ว่ามาสั่งสมในปัจจุบัน การเรียนรู้ก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเรียนรู้ในปัจจุบันแต่หมายถึงว่าสั่งสมความรู้ มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ถึงเรา จะพูดถึงกันว่าชาตินี้สร้างทานบารมีเนี่ย ชาตินี้สร้างศีลบารมี <coughs> ชาตินี้สร้างขันติบารมี ชาตินี้สร้างปัญญาบารมี ชาตินี้สร้างเมตตาบารมี ชาตินี้สร้างอุเบกขาบารมี ไม่ได้สร้างทีเดียว มาพูดกันว่าสร้างทีละชาติทีละชาติแล้วสร้างแล้วไปไหนทีนี้ สร้างแล้วก็สะสมไว้ที่ใจ อยู่ที่นี่ ฉะนั้นความดีความชั่ว ที่เราท่านทั้งหลายได้เห็น ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราก็มาจาก ผลของสิ่งที่เราสะสมไว้นั่นเอง ไม่ได้หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะทำในปัจจุบัน <coughs> มีในปัจจุบันก็มี เหมือนที่ท่านเปรียบเทียบให้เห็นเหมือนกับคนรักคนชังเห็นไหม คนรักคนชังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ปุเพสันนิวา ปุเพสันนิวาสวเสนะ อุปันนะ อุปันนะอะไร อุปันนะหิเตนะจัก ปุเพสันนิวาสะ ปุเพสันนิวาเสนะ อุปันนะ อุปันนะ หิเตนะจัก เอวันตัง ชายเตเปมัง อุปลังวะ อโทดเก เรียกว่า เปมังนี่จะแปลว่าความรัก ชายเตเกิดขึ้น เพราะอาศัยเหตุสองอย่าง ปุเพนะสันนิวาเสนะ หนึ่ง เคยอยู่ร่วมกันมา สั่งสมคุณงามความดีด้วยกันมาแต่ชาติก่อนๆใช้คำว่านี้ ปุเพว่า วันก่อนชาติก่อนปีก่อน แต่ก็หมายไปถึงชาติก่อนนั่นแหละ อันที่สองอุปันนะ ปัจจุปันนะหิเตนะจัก อาศัยการเกื้อกูลอุดหนุน สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อกันและกันในชาติปัจจุบัน ของเก่าก็มีของใหม่ก็มี แบบเกิดใหม่ก็มีแบบเก่าก็มี เปรียบได้เหมือนอะไร เปรียบได้เหมือนอุปลังวะ อโทดเก ดอกบัวที่เกิดขึ้น ต้องอาศัยน้ำ และเปลือกตมสองอย่างนี้ถึงจะเกิดขึ้นได้ ฝ่ายบาปก็เช่นกันฝ่ายบุญก็เช่นกัน ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นต้องอาศัยเหตุสองอย่างนี้ ฉะนั้นมีที่มาที่ไปทั้งหมดว่ามีเหตุมีผลในตัวของมันทั้งหมด ฉะนั้นทำการที่ปรับความคิดความเห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิ จึงเป็นเรื่องสำคัญ กับการที่จะประพฤติปฏิบัติตาม นัยยะแห่งธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้ ดังนั้นเราเรียนรู้ศึกษาข้อธรรมเหล่านี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เองบางทีก็ดูว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เมื่อจะมาปรับมาทำความเข้าใจหรือมาเปลี่ยนแปลงความคิดความเห็นของคนในยุคนั้นนะไม่ใช่ง่ายนะ เห็นอะไรแปลกๆเห็นอะไรเพี้ยนๆไปจน <coughs> บางทีเหมือนกับเราพูดกับคนบ้าเนี่ยพูดยังไงมันก็ยังไม่รู้เรื่องนะ มันก็ไป คลองของมันอยู่นั่นแหละ ดึงไปที่นี่ก็ไปคลองของมันอยู่นั่นแหละ จึงเหมือนกับพูดกับคนบ้า เพราะไม่เข้าใจยากที่จะเข้าใจกัน เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตระหนักในเบื้องต้นตอนที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว ที่มองเห็นธรรม ว่าเป็นของละเอียดนะคัมภีรภาพสุขุมลุ่มลึกยิ่งนัก ทีนี้พอมองไปจิตใจของมวลมนุษยชาติทั้งหลายโอ้มันมีแต่กิเลสมันมีแต่ตัณหามันมีแต่ความอาลัย อะไรในไหนก็อะไรในรูปเสียงกลิ่นรสนั่นแหละ หมกมุ่นขุ่นข้องหาแต่สิ่งเหล่านี้ อยู่กับสิ่งเหล่านี้หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเหล่านี้ จะเอาธรรมะที่ละเอียดไปพูดมันโหมันยากนะ มันเหมือนกับเราเลี้ยงสุนัขนี่ เวลามันติดสัตว์นี่เราไปคุยกับมันดีๆมันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องนะเอาข้าวให้มันกินมันยังไม่กิน เรียกชื่อมันมันยังไม่สนใจเลย เพราะว่าอารมณ์นั้นมันครอบ ราคะครอบโทสะครอบเวลามันกัดกันเหมือนกันโอ้ยเอาน้ำราดก็ไม่ออก ตีก็ยังไม่สนใจเลยต้องกัดให้ได้เลยเนี่ยลักษณะอย่างนี้ เวลา โลภโกรธหลงหรือราคะโทสะโมหะมันเข้าครอบงำจิตใจของมวลมนุษยชาติทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับโลกที่เราเห็นเนี่ยมันลบราฆ่าฟันกัน แบบเรียกว่าไม่ได้นึกอกเขาอกเราเลยนี่ เราเจ็บ เพียงเขาตัดเพียงเขาด่าเขาว่า เขาตี เขาเอารัดเอาเปรียบเราก็ยังเจ็บใจเป็น แต่เวลาเราไปฆ่าไปด่าเขาไปตีเขาทำไมไม่นึกบ้างว่าเขาก็จะเจ็บใจเป็นเหมือนกัน อันนี้เนี่ยนี่แหละคือ น้ำใจ ของมวลมนุษยชาติจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้พระองค์จึงโทเหนื่อยเลย เหนื่อยแหละถ้าจะไปพูดกับคนประเภทนี้เหนื่อยนี่ เหนื่อยเปล่าจะใช้คำว่าเหนื่อยเปล่านะ เพราะว่าของละเอียด จะไปหักล้างของหยาบๆนั้นได้ยาก เป็นใช่ง่ายเลยแหละ นั้นพระองค์ <coughs> จึงเลือกหา สุดท้ายก็คือเลือกหาเฉพาะ ผู้ที่มี ใจฝักใฝ่เคยสั่งสมคุณงามความดีสร้าง บารมีในจุดนี้มามีอยู่อินทรีย์แก่กล้า หมายถึงมีสติมีปัญญาพอที่จะคุยกันรู้เรื่อง ก็มีอยู่ก็เลยต้องโปรด เฉพาะคนเหล่านี้ พวกที่ตกนรกอยู่ก็ปล่อยมันไว้ เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ปล่อยไว้ก่อน นะเป็นมนุษย์ที่โง่ๆเซ่อๆซ่าๆก็ปล่อยไว้ก่อน เอาเฉพาะประเภท เวนยะ วิปจิตัญญู อุคติตัญญูวิปจิตัญญูเวนยะ เนี่ยเอาสามประเภทนี้ ประเภทปทะปรมะก็ให้มัน อยู่อย่างนั้นไปก่อน กว่าจะ รู้จะเข้าใจ จะสั่งสมคุณงามความดีขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้อีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีกี่ภพกี่ชาติ เนี่ยพระองค์ก็ทรงพระเมตตา ก็ได้แต่แบบสัพเพสัตตาแผ่เมตตา แผ่ไปเท่าไหร่มันก็ มันไม่ได้ลดหัวใจมันเลยแหละ แผ่ไปเท่าไหร่ก็ไม่โดนเลย ทำไมไม่โดนก็มันทิฏฐิกิเลสตัณหามันครอบอยู่มันจะไปโดนได้ยังไง เหมือนกับ <coughs> เราสาดน้ำไปไม่เอามันก็ล่มมากั้นหรือเอาผ้าใบมาคุมเสีย ยังไงมันก็ไม่โดน ลักษณะอย่างนี้คำว่าล่มคำว่า ผ้าใบมาคุมก็เหมือนกับทิฏฐินั่นแหละที่มันคุมอยู่จะบอกว่าฉลาดเฉลียว มีความรู้ความสามารถแต่เพียงใดก็ตาม ถ้าความเห็นมันลงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ก็ปฏิเสธเลย ปฏิเสธทันทีเลย มองยังไม่อยากมอง ไม่อยากเรียนรู้ไม่อยากศึกษาไม่อยากฟังเลยถึงขนาดนั้นนะ ที่เราสังเกต มวลมนุษยชาติในโลกนี้คือมองไปทั้งโลกเลยแหละ เห็นไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศมาแล้ว 2,500-600 ปีเนี่ย คนยังไม่เคยได้ยินก็มี มันขนาดไหน ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักเลยพระพุทธเจ้ามีที่ไหน และแถมยังมองเขาว่าเป็นเรื่องงมงายเป็นคนงมงาย เป็นข้อธรรมที่งมงายไม่น่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อ กลายเป็นอย่างนั้นก็ มากมาย อันนี้ก็ กล่าวไปตามลักษณะ ฟัง นัยยะของพระธรรมเทศนา สรุปลงเรื่องทิฏฐินะ เรื่องทิฏฐิคือความเห็นนี่นะ ฉะนั้นเรื่องทิฏฐิความเห็นนี่ถ้าปรับไม่ได้ยังไงก็ เป็นไปได้ยากนะ ที่จะเข้าถึง ข้ออรรถข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัส